เฮ้ย โอ้โหไปแล้ว พี่นำเลย ให้พี่นำเลย เลี้ยวไม่พ้นอยู่คันเดียวเหี้ยเขาไปกันได้หมดกูเลี้ยวไม่พ้นอยู่คันเดียว สวัสดีครับลุง นี่ขนาดว่ายังไม่มืดนะแม่งมองทางจะไม่ค่อยเห็นแล้วกูเนี่ย ขอบคุณครับ ไม่เคยขับกับตี้นี้นะครับผม เฮ้ยน้ำมันจะหมดนี่หว่าเวรกรรมชิบเป่งเลย biker biker เขาเลี้ยวกันได้หมดกูเลี้ยวได้ไหมเนี่ย น่าจะมีกูเนี่ยเลี้ยวไม่ได้ โอ้โห เสียงยังสุด รถผมน่าจะเลี้ยวไม่ได้อะน่าจะติด ดูดิผมเลี้ยวสุดแขนแล้วนะไอ้เหี้ยจะเลี้ยวไม่พ้น โอ้ขับกันโหดเกินรอผมด้วย กลับรถช้าสุดแล้วนะ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไฟแดง น้ำมันจะหมดวะพี่ น้ำมันจะหมด น้ำมันเตือน
ดูดปิดทีก็ดูดใช่ไหม
ใช่โอ้โหน้ำมันจะหมดให้ได้เลยเนี่ย อุ้ย เจ๋วเกินพี่ โอ้โหอย่างสุด เฮ้ย โอ้โหไปแล้ว มองทางไม่เห็น
เสียง
มองทางไม่เห็นพี่
โอ้โห จะ feel ตัวพันแม่งสุดจริงนะ
ใช่
feel ตัวพันแม่งสุด
เออ จัดเลยพี่เต็มที่
โคตรจัดเลยอะ
โอ้ไปแล้ว เฮ้ยมีคนเล่นน้ำสงกรานต์ด้วย โอ้พี่ออกไม่ดูรถเลยพี่ น้ำมันผมจะหมด ขับกันโคตรโหดเลยว่ะ รอผมนำปะเนี่ย แวะแวะเซเว่นก่อนนะครับผม
เราเหมือนเด็กน้อยอ่ะ
เออเกือบเกือบแล้วถ้าไม่เห็นเนี่ยให้สัญญาณมืออ่ะนี่ก็เป็นรถที่เรามากันวันนี้นะครับผมจะมีนินจาสี่ร้อย รถผมนะครับผมแล้วก็รถชาวแก๊งสองห้าศูนย์นะครับผม เห็นไหม แจ๋วๆเลย อันนี้น่าจะเป็นพี่เขาบอกมาว่าเป็นสเปคญี่ปุ่นธรรมดานะอันนี้จะเป็นตัว นำเข้า แล้วนี่ก็เป็นตัว เอส พี เอาดิ สามโทนสามสไตล์ ใช่ครับสามสไตล์ครับ แจ๋วเลยวะดูดิโอ้โห สองห้าศูนย์สวยมากเลยนะ เดี๋ยวเราไปจอดเล่นกันอยู่ที่บึงนวมินทร์นะครับผมจอดกินน้ำกินท่า นั่งคุยกันสักหน่อย สวยนะสีดำ นี่แล้วแล้วสติกเกอร์ถังมาด้วยเป็นสีเงิน เช่นเนียนเกินเหมือนปัดเหมือนปัดเงินเลยนะ เจ๋วมากอะ โอเคครับเดี๋ยวถ้าเราไปนั่งตรงบึงกันแล้วเดี๋ยวไง ถ่ายคลิปให้ดูกันอีกทีวันนี้ก็มาขี่กับพวกพี่ๆเขาก็ เนี่ยเขาเรียกไฟฟ้าแท้ด้วยก็ขี่ขำๆนะครับผม เร็วบ้างช้าบ้าง โอ้ สุดเลยนะครับผม